สิบสองบทสวดรัตนปาริสยังกินจิวิตังอิทาวาหุปรงวาสัคเเสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอธีตาทาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวิธิโหตุขยังวิราคังอะมาตังปณีตัง ยะทัชาคาสักกยะมุน ah ีสมาธิสมาหิตโตนาเตนะธรรมเณรสัมถิกิจิอิธรรมปิธรรมเณรตนางปณีต uh ังเอเตนะสจเจนะสุวธิโหตุยัมพุทธเศโถปาริวันนะยี สุจริงสมาธิปานมานันตะริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหตุเยปุขลาอัฏาสตังปะสถาจะตาริเอตานิยุคานิโหเนติ เตทาคิเนยาสุคัสะสาวกาเอเตสุทินานิมหผลา,านิอิคัมปิสังเครตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวธิโหตุเยสุป,ปะยุตตามนาสาทันเหนะนิกามิโนโคตามาสาสนานุ เตปติปัตปดดาอาม,อามตังวิายหาะราธามุธานิพุติงพุชมามนาอีทมปีสังเครตะนางปณีตังเอเตนะสสจเจนะสุวธีโหตกขีนางปุลานางนาวังนัตถิสัมภว,วังวิรัตตะจิตตายัติเกภาวัสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุณหิฉันทา นิพันติทีรายาถายัมปะทีโปอิทามปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวโโติโหตุสิบาบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตตาาปชา อัตตะทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะกันทพโะมาโรสหพมมุนาชิตังอะปะชิตังกะยิราตะถารูป,ปัส,สะชันตุโนสิบสีบส่บทสวดเกดตุพุทธสูตรพระสิตะมิทังเตนะคะคขวตาชาณตาปัส,สตาอรหัตตา สัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอิติกิรายามาปิทากะสัมปทาเนนะมาตักกเหตุมานัยะคะเหนะมาอากาละปะลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาพัพพะลูปะตายะมา สมโนโนะัลยะธาตุเมเหอัตตนาวะชะเนยยาธาอิเมธัมมาอกกสระอิเมธัมมาสาวะชาอิเมธัมมาวิญโญครลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัตตาตุเมเหปะยะเหยยาธายะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาธา อิเมธัมมะกกสารัอิเมธัมมะอนาวัชาอิเมธัมมะวินโยปัสสทธาอิเมธัมมะสมัตตาสมาจินนหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหอุปาสัมปจะวิหะเลยยาทาติสิบห้าบทสวดอุปปเนยสูตร อุปาเยติชีวิตามัปมาม,ามาปัปปามายุงชรลูปาเตตสานสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกะยิรัา,าสุขาวหานิอุปาเญยติอุปาเนย,ต,นยติชีวิตามัปปามายังชาลูปาเนตาสานสันติตานา เอตังพยังมะละเนเปมามโนโลกามิสังปะชะเหสันติเตโคโยทากาเยนาสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามาโนปะกะโลติปุญญธรรมโมหาวีรคติธรรม,มาจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวาหาติ เอสาณิสังโสรมเมสุจินเนนัทุกคติงคัติธรรมะจรีัพเพสังขาราอนิจจติยะธาปัญญายะปัสติอาธานิพินทติทุกเคเอสามะโควิสุธิยาัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสติอันานิพินทติทุกเคเอสามะโควิสุธิยา ตเพธมะอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสติอัตนะนิพินทติทุกเเอสสมะโควิสุทิยาสิบหกบทสวดอปันนักชาดกอปันนักถาณเมเกทุติยังอาหุตักกกาเอตัธญาญะเมทาวีตั้งคันเหยยะอาปันนกัง ข้าหงเวสะระนังยันติปัะตานิวานานิจจอารามะลุขะเจตยานิมนุษย์สาพยะตัตถิตาเนตังโขสารนังเกมังเนตังสารณะมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพะทุกขาปมุตติตโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังกันจะสารนังคโตจะตาริอริยะสัจจานิ สม,มปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุป,ปาทางทุกขัจะอาติกมังอาิยันจะอัตังกีกังทุกขปัสสะมะคามินังเอตังโขสรารนังเขมังเอตังสารณะ,ะมุตตะมังเอตังสารณะ,ะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตจติ ิบเจ็ดบทสวดพัทเทกะรัตคาถาอติตังนานวาคะเมยะนัปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตัทธัตถะวิปัสสติหะอาสังหิรังอาสังกบังตังวิทามะนุโภใหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนงนไม่คอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจพงเงจะิญธรรมนั้นให้ถูกตงรงตรงอาเชวะกิจ,จะมาตับัง โกชัญญามารณาสุเวพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนาฮีโนสังฆารันเตนะมหาเสเนเณมัจุนาเพราะว่าความผัดเชียงกับมัจุราชู่มีเศูนยนายใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาติงอาโหรัตะตมะตันทิตัง ตังเวพัตเทกะละัโตติสันโตอาติคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ว่ามีความเพียนไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจะลนร้วยกับการชนนี้แล